ก็จะมีเกมถามและตอบนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันไปกันที่คำถามแรกนะคะ ฟันของเด็กนะคะ มีทั้งหมดกี่ซี่คะคุณหมอ
ยี่สิบซี่ครับ
อ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่าฟันของไดโนเสาร์ <laughs> มีทั้งหมดกี่ซี่ จงตอบเป็นบาทค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ อาจจะเป็นยี่สิบบาท หมดเลย
โอเคค่ะ ถือว่าตอบไม่ได้นะคะคำถามต่อไป ฟันผุรักษายังไงคะคุณหมอ
ก็ถ้าเป็นฟันผุไม่ลึกก็อุดฟัน แต่ถ้าเกิดผุลึกไปถึงโพรงประสาทฟันก็อาจจะต้องมีการรักษารากฟันแล้วทำครอบด้วยครับถ้าเกิดผุลึกมากรักษาไม่ได้ก็อาจจะต้องถอน แล้วก็มาใส่ฟันปลอมกัน
อ่าถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คุณหมอได้ไปสองคะแนนแล้วนะคะ เนื่องจากฮิปโปเนี่ย ฟันผุเกิดจากการกินแตงโมเยอะมาก เราจะต้องแก้ยังไงคะ
คิดว่าอาจจะต้องทำลายแตงโมทั้งโลก อาจจะต้องทำให้แตงโมมันสูญ
เป็นคำตอบที่ดีนะคะแต่ยังไม่ถูกคำถามสุดท้ายนะคะ วิธีที่ทำให้ฟันของเราแข็งแรงจงบอกมาสามข้อค่ะ
หนึ่งก็แปรงฟันให้ถูกวิธีนะครับ เช้าเย็นแล้วก็ถูกเทคนิคด้วยสองคือพบหมอทุกหกเดือน แล้วก็สามก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่จะส่งผลทำให้ฟันของเราผุได้
ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่าฟันของไซบีเรียนมีความแข็งแรงหรือแรงกัดเท่าไหร่ จงตอบเป็นหน่วยกิโลแคลอรี่ ด้วยสูตรกว้างคูณยาวคูณสูงค่ะ
อาจจะเป็นคำตอบที่แข็งแรงมากค่ะ เพราะว่าขาโซฟาที่บ้านก็ไม่เหลือแล้ว
กินเรียบไปเลย
กินเรียบค่ะ ต่อไปก็น่าจะขอบประตูแล้วค่ะตอนนี้เริ่มแหว่ง
ตอบได้ดี แต่ก็ยังไม่ถูก อ่าวันนี้เราก็ให้คุณหมอชนะไปนะคะ คุณหมอได้ทั้งหมดสามคะแนนอ่าถ้าใครอยากเห็นเราเล่นเกมแบบนี้อีกนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พวกเรามาได้นะคะฝากด้วยนะคะทุกคน